จาตุมหาราชิกาภูมิ สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ชื่อว่าจาตุมหาราชิกา หมายถึง สวรรค์ชั้นที่มีท้าวมหาราชทั้งสี่ปกครอง เป็นที่อยู่ของเทวดาชั้นธรรมดาทั่วไป และเทวดาที่บุญยังไม่ถึงสวรรค์ชั้นสูง เช่น รุกขเทวดารวมถึงคนทัน ยักษ์ กุมพัน และนาค มีเมืองสวรรค์สี่เมือง ตั้งอยู่สี่ทิศเหนือยอดเขายุคนธร บ้านเมืองเป็นทิพย์งดงาม ทำขึ้นด้วยแก้วและทอง ทั้งประตูกำแพง หลังคา มีสระโบกขรณี น้ำใสราวกระจก มีดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันงดงามส่งกลิ่นหอมไปทั่ว มีต้นไม้ที่งามเต็มไปด้วยผลที่มีรสชาติวิเศษ ชีวิตในชั้นนี้ มีอายุประมาณ9 ล้านปีมนุษย์ เมืองฝั่งตะวันออก เมืองของท้าวทัตระมหาราช เป็นที่อยู่ของคนทัน ซึ่งเป็นเทวดาที่มีความถนัดในด้านดนตรี และระบำรำฟ้อน แต่งกายด้วยเครื่องประดับเงินและทอง เมืองฝั่งตะวันตก เมืองของท้าวเวรูปักษ์มหาราช ชั้นนี้นอกจากเทวดาแล้วยังมีสัตว์กายทิพย์พวกหนึ่ง คือพวกนาค ครุฑ และบริวาร แต่งกายด้วยแก้วประพานรัตนะซึ่งมีสีแดง เมืองทางทิศเหนือ เมืองของท้าวเวสสุวรรณ ผู้ปกครองหมู่ยักษ์ ซึ่งเป็นสัตว์มีกายทิพย์ที่มีนิสัยต่างๆกันไป บางตนเป็นพวกดีมีศีลธรรม บางพวกเป็นพวกชั่วร้าย เมืองทางทิศใต้ เมืองของท้าววิรุฬหกมหาราช ผู้เป็นราชาแห่งพระยายักษ์ที่ชื่อว่า กุมพันธ์ เป็นยักษ์พวกที่มีกายทิพย์สูงใหญ่ ท่าทางดุร้าย มีท้องใหญ่ และมีอัณฑะเป็นเหมือนหม้อ จึงเรียกว่ากุมพันธ์ ซึ่งแปลว่าอัณฑะเหมือนหม้อ